สวัสดีค่ะ วันนี้แนนพาดู จะพาทุกท่านมาที่วัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่ง ที่ชาวราชบุรีต้องรู้จักกันดีคือ วัดอัมรินทราราม หรือวัดตาล ตั้งอยู่ตำบลโคกหม้อ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี วัดอมรินทราราม ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำแม่กลองในตัวเมืองราชบุรี และสาเหตุที่ชาวบ้านในพื้นที่เรียกกันว่าวัดตาล ก็เพราะว่าเดิมท่าน้ำของวัดนี้เคยเป็นที่ค้าขายน้ำตาลมาก่อนนั่นเอง วัดอมรินทราราม หรือวัดตาล ถูกสร้างขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่2 ประมาณปีพ.ศ. 2358 และได้มีการบูรณะเรื่อยมาจวบจนทุกวันนี้ อายุของวัดในปัจจุบันนี้ก็ราว 200 กว่าปี ภายในบริเวณวัดมีโบสถ์เก่าแก่ที่สวยงาม และสถานที่ร่มรื่นเย็นสบาย และวิหารที่เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสีขาว ประทับนั่งหันหลังชนกัน ปางสะดุ้งมารหรือปางมารวิชัย นามท่านชื่อหลวงพ่ออมรินทราเมศ อายุของท่านราว 200 ปี ตามความเชื่อ หากผู้ใดที่จะทำงานในหน่วยงานราชการในเขตพื้นที่นี้ ให้เดินทางมากราบสักการะขอพรจากท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคล หากเพื่อนๆท่านไหนชอบไหว้พระทำบุญ และชอบมาสถานที่ตามวัดแบบนี้ วัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจและบรรยากาศดี